โอเคนะครับหลังจากลงคลิปแล้ว ฟานบ้านก็มารับเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์นะครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง เพื่อจะได้มาแบ่งปัน พี่ๆน้องๆของเราที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับที่ปฏิบัติภารกิจกัน ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครัับ
คร บ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบกับแจ๋วหวานเจี๊ยบ
ผ่านบ้านๆครับผม
ทหารพรานสมไทยครับ
วันนี้ แจ๋วกับพี่ๆก็ จะพากันไปแจก ของใช้ครับ
อ่า
มี ยาไอแปรงสีฟัน ยาสระผม
ยายาสีฟันครับ
ยาสีฟัน ผงซักฟอก
แป๊บ
แล้วก็สบู่ครับ ไปแจก เพื่อนๆครับ ทุกคนเลยครับ ในฐานปฏิบัติการครับ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งครับ ท่านสนับสนุนมาครับ เดี๋ยวแจ๋วกับพี่ๆจะไปแจกกันทุกคนเลยครับ ให้เพื่อนๆได้ใช้กันทุกคนครับ
นะก็นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนพวกเราที่ปฏิบัติภารกิจนะครับในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับก็ช่วงนี้ก็อากาศนะครับเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฝนตกบ่อยนะครับเพราะว่าพื้นที่ภาคใต้ก็เป็นหน้าฝนนะครับถึงจะเป็นเทศกาลปีใหม่นะครับแต่ก็ฝนก็ยังตกนะครับแต่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะครับให้เพื่อนๆพี่น้องของเรานะครับที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะอยู่ป่าอยู่เขาหรือว่าอยู่ นะครับที่อยู่ในฐานปฏิบัติการนะครับเดี๋ยวเราก็จะแบ่งกันทุกๆคนนะใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับไอ้
อ่า ก็จะได้รับกันทุกคนนะครับเพราะว่าครบมา
ได้ ครับครบครับได้ทุกคนแน่นอนครับ
นะ นะของก็ครบทุกคนนะครับก็ได้ทุกคนวันนี้ได้แน่นอนนะครับอ่าคนละชุด
คนละชุดเนาะ มีทั้งหมดฮะ
อย่างละหนึ่งนะครับคนละหนึ่งอันนะครับก็จะมีแปรงสีฟันนะครับแล้วก็ยาสระผมยาสีฟันแล้วก็แฟบอันนู้นก็จะเป็น
ครับ สระผม
สบู่ครับ
สบู่นะครับได้ทุกคนแน่นอนนะครับถึงนะครับ ก็ถึงคุณพี่ นะครับที่ร่วม บุญร่วมสร้างนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรานะครับบุญที่ท่านได้ทำวันนี้นะครับก็จะย้อนกลับไปหาคุณพี่นะครับก็ขอให้คุณพี่ได้มีความสุขนะครับมีความสุขมีความเจริญนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับได้ทุกคนนะครับพวกเราเดี๋ยวก็จะไปแบ่งเพื่อนๆกัน นะครับได้ให้ทุกคนเนาะ
ครับทุกคนครับไอ้
ครับผมทุกคนเลย
ถึงคนจะไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้
เก็บไว้ให้ครับเนาะ
เออเก็บไว้ให้อยู่แล้ว
ครับ
นะไม่ได้เอาไปไหนนะครับได้ทุกคนที่อยู่กับพวกเรานะครับที่ปฏิบัติภารกิจ เพราะว่าทุกคนก็ปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ ไม่ว่าจะเข้าป่ามั่งนะครับ เข้ามาอยู่ในฐานปฏิบัติการด้วยนะครับ ทำงานต่างๆ ปฏิบัติภารกิจต่างๆนะครับเดี๋ยวก็แบ่งให้กันทุกคนเนาะ
ครับผม
ของใช้
เออของใช้
ทุกอย่างนี้คือ
ของจำเป็นจริงๆใช่
จำเป็นต้องใช้จริงๆนะพี่เนาะ
อืม
ครับผง
ครับ
เพราะเราใช่ครับ
ซักฟอกนี่กลับมาจากทำงานนี่ต้องใช้เพราะว่า
นั่นแหละครับ
นะครับ
เสื้อผ้าเราเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ซักหลายวันไปป่านี่คือถ้าสามวันหกวันนี่คือหกวันเลย
<laughs>
อ่า
คือเราได้ใช้ทุกวันเลยครับ
ครับ ครับได้ใช้ทุกวัน
ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับ
ครับ บางคนนะครับ บางทีเราเข้าป่าสามวันสี่วันนะครับ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ซักน้ำก็ไม่ได้อาบนะครับ ถ้าช่วงแดดแดดนะครับ แดดแรงๆนี้ บางทีนะครับ น้ำไม่ได้อาบ ยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ ก็ยิ่งไม่ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ว่าเราได้ของได้แฟบได้สบู่มานะครับ เราก็มีเอาไปใช้ไว้ใช้ในป่าใช่ไหมน้องแจ๋ว
ครับไอ้
นะทั้งใช้ในป่าด้วยแล้วก็เอามาใช้ใน
ใช่ครับ
ฐานปฏิบัติการด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวพวกเราก็จะแบ่งปันนะครับ ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะครับ แบ่งปันพี่ๆน้องๆของเราที่ปฏิบัติงานนะครับ ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ เราก็อยู่ด้วยกันอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ ผมเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะพาน
ครับ
ครับผมครับ
สมไทยก็มีพานสมไทยน้องแจ๋วนะครับพานบ้านๆนะช่วยกัน
แจก
นี่
ร่วมด้วยช่วยกัน
นี่คือสิ่งที่สดชื่นที่สุดเลยเวลากลับมาจากทำงาน
ครับ
ได้ใช้เหมือนเราได้ได้ใช้น้ำหอมอ่ะ
ครับ
ครับ
ยาสีฟันยาสระผมผงซักฟอกเนี่ยทำให้เสื้อผ้าเราสะอาดเราก็รู้สึกว่าเราสบายตัวเนาะ
ครับไอ้
ครับ
บางทีกลับมาจากป่าเห็บป่าอะไรก็กัดเต็มตัวเนาะก็ได้เนี่ยอาบน้ำรู้สึกสดชื่นนะเราได้ดูตัวด้วย
ครับ
ใช่ครับ โอ้ อันนี้ถือว่าเป็นอย่างดีนะครับ
เยอะ ครับ
ครับ
ยาสีฟันนี่
เยอะมากนะไอ้เนาะ
อย่างดี
เยอะมากครับนี่ก็หลอดหนึ่งก็ใช้ได้เป็นเดือนนะ
ครับเยอะมาก แจก
ครับ
แจกแจกคนเดียวไปหมดก็เลยต้อง
นะครับ
ให้พี่ๆมาช่วยช่วยกันแจกครับ
นั่นนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันครับ
แบ่งปันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับ ที่สนับสนุนพวกเรานะครับ ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่นะครับ นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ไป
ครับไปครับ
ไป
เลย
มัน ไอ้ ของแจกไอ้ของแจก
มา อันนี้ก็
มา
เป็นที่พักของ
แจกดุแจก
หนึ่งในใจคุณ
อย่างเดียวเลยไอ้
นะครับ
อ่า
ก็อยู่ด้วยกันนะครับ
จกเอาเลยครับไอ้
ก็อยู่เหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ
จกเอาเลยไอ้ยังละอัน
อย่างละอัน
อ้าวก็มี
ละอันบอก
มีแฟบ
แม่น
โอ้
มีสบู่
มาแต่ได้ได้เดี๋ยวก็เลย
นะมียาสีฟันแปรงสีฟันนะครับ
ใส่ข้างหนึ่งง่าย
อืม
ว้ายคือโซ่พุ่งแถวน่ะ
โอ้ยกันมาใส่เสื้อกันยังสิทายกันเจ้าก็ได้
<laughs> น่ารักนะครับ คนนี้สุดยอดอยู่แล้ว
thank you ขอบคุณหลาย
รูปหล่อรูปหล่อ
ครับ
ๆนี่ขอบคุณจากแนวหลังที่ส่งกำลังใจส่งของเครื่องใช้ ของเรากลับนี่กลับมาจากป่ากลับมาจากป่าก็ได้ใช้ทำร่างกายให้เราสะอาดและสดใสนี่
ของจำเป็นต้องใช้นะไอ้เนาะ
อืม
ครับ
ไปขอบคุณครับผม
โอเคครับไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อแล้วครับ
ไป โอ้ร่วง
โอ้
เอาใส่ไป
ไม่ไปใส่แล้วล่ะ ไปอยู่ไปจ้างมาให้ที่หลัง
เนี่ยแฟบรุ่นเลย
เอา ทะลุเลย
ไอ้ไอ้แจกเวรน้ำหน่อย
อืม
เจ๊ เจ๊
เอ๊ะเอาของแล้ว
อันนี้เพื่อนๆของเรานะครับที่ปฏิบัติภารกิจเข้าเวรเข้ายาม เราก็ให้นะครับ มานาซีมา ก็ไม่ต้อง ก็เป็นเครื่อง
น้อง
อุปโภคนะครับอุปโภคบริโภค
มีพร้อมทุกอย่างเลยเอา
นะเครื่องบริโภคนะครับอันนี้ มีแฟบมีสบู่มียาสีฟันนะครับ
ครับ
เพื่อนๆเรา
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเลย
โอเค
แจ๋วเลยนะครับ
แจกต่อละ
ไปเดี๋ยวไปกันต่อนะครับเพื่อนๆเราก็ได้รับแต่ก็เอาไว้ใช้นะครับจำเป็นนะครับของจำเป็นที่เราต้องใช้
ของใช้
ของใช้ครับพี่ พี่มา
เอาครับผมของใช้
นี่นะครับก็เป็นพี่น้องร่วมรบของเรานะอันนี้
ใช้เต็มที่เลยนะ
บอสบอสนะครับบอสโทนบอสโทนพ่อครัวของเรา
โอเคครับพี่
ครับผม
ครับผม ไปเรา
ไปกันต่อนะครับ อันนี้ก็ เป็นที่พักของพวกเรานะครับเพื่อนๆพวกเราก็อยู่ตามห้องตามอะไรนะครับ ก็เวลาทำงานก็ทำงานนะครับเวลาพักเราก็พัก ประมาณนี้นะครับ
ไปนั่ง
แต่ช่วงนี้เย็นๆ
นั่ง พี่
มารับของแจกกันครับของใช้จำเป็น
ของใช้พี่ของแจก
ของใช้จากแนวหลังนะครับอันนี้ก็เป็นของจากแนวหลังถึงแนวหน้านะครับมามอบให้เพื่อนๆพี่น้องของเรา
โอ้เยอะจัง
เดี๋ยวพี่ชุด
เอา เดี๋ยวฝั่งนู้นฝั่งนู้นเรียกฝั่งนู้นมาเลย
ขอบคุณครับอ่า
ชื่นกัน
ก็ได้ได้ใช้กันทุกคนนะครับมาของมาถึง
เบเบดินอยู่ไหมครับอยู่อยู่อยู่ใช่ไหมเบดินฟิต
ฝั่งนี้
ไปไป
อ๋อ
นี่อยู่
เด้
ของมาถึงพวกเรานะครับเราก็แบ่งปันพี่ๆน้องๆของเราอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง
แจกของแจกของ
มาแล้ว
นะ ของมาให้พวกเรานี่เราให้แบ่ง
หวานปีใหม่เหรอ
ใช่ครับ
ครับก็เป็นของใช้
ขอบคุณครับ
โน่นมาแล้วนะครับเพื่อนๆพี่น้องของเราได้ทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ท่านใดที่ไม่อยู่นะครับบางท่านก็ไปปฏิบัติภารกิจเดี๋ยวเราก็เก็บไว้ให้นะครับ
ให้ให้บัดดี้ได้ไหมไอ้ยีได้ไหมหรือว่าไอ้ยีมารับเอง
ได้ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๋วเก็บไว้ให้ครับ
อ๋อ
อืมเดี๋ยวเก็บไว้ให้
ชุดชุดที่ออกทำงานเจ๋ว เรากลับมาเดี๋ยวเจ๋วให้ครับ
หมดยังฝั่งนี้
โอเคโอเค
ครับ หมดหมดหมดแล้วบอกหมดแล้วใช่ไหมพี่อ๋อโอเค
อ๋อ
ไปทำงานหมดเนาะ กลับมาพรุ่งนี้ อ๋อโอเค
ต่างคนก็ต่างภารกิจนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็เอามาให้อีกนะครับ
เด็กๆไม่มีอะไรแจก
เด็กๆเด็ก
จะเอาด้วยบ่นี่นึกว่าขนมไง
เลยวันนี้ ไม่ใช่ขนม
ๆดูขนาดมาให้ของ
เดี๋ยวพี่พี่ซื้อขนมมาให้กิน
มาให้ของนะครับเด็กๆก็มาด้วยเห็นไหม
เอาไหมจะเอาด้วยเหรอ
ไปทีนี้ไปกันต่อครับผม
ไปครับ
นึกว่าเป็นขนม
คิดว่าเป็นขนม
ไปทีนี้ครัวลุงพรนะครับ
อ่า
ได้กันทุกคนนะครับ อยู่ด้วยกัน บางทีเพื่อนเราก็ไม่อยู่นะครับ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ยออะไรมาพี่ใหญ่เลือกเลย
พี่ใหญ่
มองหมดเลย มองเลยฮะ
พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่
แจกว่ามันน้ำท่วมเลยเนาะ
อ้าว
มันถูกมันยากเลย
เอาไม่สะอาดเลยนะ
โอเคหัวหน้า เดี๋ยวเลย คนละชุดละชุดครับ
ชุด
เอาไปสานะเว้ย
จะซ่าใช่ไหม
ไปตาก็ได้อยู่แล้ว
เอาแบงก์ก่อน
เพราะอันนี้จริง ขอให้โชคดีมีไส้โชคดี
อย่าบำรุง มีแบบว่าไม่มีไม่มีซันซิลทั้งทั้งหมดเลย
ดู นะครับ ทีมงานของเรานะครับ
นี่ก็ได้เอา
ฉันซิวแล้วก็รีจอย
น้องสามารถนะครับลุงพาหลง นะไอ้สิงเสียเส้นลุงพร
เอาอันนี้
นะครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ผม
นะครับไม่ไปไหน
แต่นู่นเหรอ
ผ่านสมไทยอันนี้น้องแบงค์นะครับ
นี่ได้หลายเดือนหลายวัน
ม้วนเลยตะกะแตน
ผมจะ
ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคน
ทุกคนเลย
อืมก็มีแฟบมีสบู่มียาสีฟันแปรงสีฟัน
คนละชุดละชุดครับ
เอามามามา
นะครับ ก็เป็นของใช้ที่จำเป็นนะครับในการดำรงชีวิตของพวกเรา
ครับ
มาผีกับผม
เวลาที่เรา
ไปล่ะ
นะครับ
เจ้าแหละ
ไปปฏิบัติภารกิจในป่าในเขานะครับ
อ้าว นี่ลุงพะลงหรือลุงกำนันครับ
เราก็ได้ ได้ใส่กระเป๋าไปด้วยนะ
ขอบคุณครับ
มาจากป่า
อ๋อครบ
นี่
ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วเหลือชุดทำงาน
ก็ถือว่า
ใช่เดี๋ยวชุดทำงานเดี๋ยวเราเก็บ
เป็นเราที่พกพา
เราเก็บไว้ให้
ไว้ให้ครับ ชุดชุดทำงานกับล็อกลาเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
ก็มีเพื่อน
แล้วแล้วอ๋อของของ
เพื่อนเรานะครับ
ใส่
คุณพี่ด้วย
ที่ไปภารกิจ
ของพวกเราอ๋อยังไม่ได้แจก
อืมของพวกเรา
อ่า
ใช่
คำไม่เสื้อเจ้า
แจกเอา
แจกเลยเอา
เอาเลยพี่เอาเลยเอาคุณพี่คุณพี่หยิบเลย
พาไป
ก็มีเพื่อนๆเรานะครับที่ไป
ด้วยบอกใส่ชุด
ปฏิบัติภารกิจ
อ่าเดี๋ยวก็
ในป่าในเขานะเดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ให้นะ
เอาเอาไว้เลย
เพราะว่า
พี่พระด้วยนะ
บางคนบางท่านนะครับก็ไม่อยู่ประมาณนี้นะครับเราก็
เอาเรื่องไทยเนาะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่ตอนนี้ก็ได้เวลาเย็นๆนะครับ
โอ้ยผักโต๊ะ
กินข้าวพอดีวันนี้
มันเห็นบักดีเจพุ่ม
ได้เมนูยัง น้องสามารถ
ว่าเฮ็ดเบิดเลยบ่ตับ
เราไม่เอาอย่างนะ
น้องสามารถได้เมนูอะไรโอ้ย ทีเด็ดทีเด็ด
วันตับเฮ็ดเบิดเลยบ่ตับ
ก้อยเนื้อก้อยเนื้อ
หมดแล้ว
บ่แล้ว
จูบเลย
ตับว่าจะมากินตับ
โอ้เป็นยังคือถามหาตับ
มาได้แล้ว
เดี๋ยวกินตับเนาะ
เอาที่ไหนนี่ตับ นี่เด็ดนี่เด็
กินกระดูกนะยังสูง
นี่ตับตับตับหัวหน้า
ไม่อยากกินเลือดบ่
ไม่อยากกินเลือด
บ่บ่บ่
กินแต่ตับนะ
ซิมซิมเพิ่งเลยซิมเลย
ไม่อยากกินเลือดป่ะ
อืม
ชิมเลย
แซ่บแซ่บ
เออทีเด็ด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
รับเลือดรับเลือดเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับผมวันนี้ อ้าว
ครับ
เราไปก่อนกินข้าวกัน
นน
โอเคไม่สอน
ผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณครับ
โอเค ของขอพระ
โอเคนะครับหลังจากลงคลิปแล้ว ฟานบ้านก็มารับเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์นะครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง เพื่อจะได้มาแบ่งปัน พี่ๆน้องๆของเราที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับที่ปฏิบัติภารกิจกัน ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
ท็อป ท็อปแท็บ มา โอ้เยอะเยอะ
ของขวัญปีใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ของขวัญปีใหม่ครับครับ ผู้ใหญ่ใจดี ท่าน สนับสนุนมา
แล้วไม่เห็นแจกตังค์ปีใหม่
มี มีห้าอย่าง
<laughs> ครับเอาเอา
อ่านั่นแหละ
เดี๋ยวอีกอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวแฟบไหม
แชมพู
แชมพู
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเค
เออ
ขอแกะก่อน
คนละชุดละชุด ได้กันทุกคน
นึกว่าคนละถุงคนละถุง
ได้ใช้เวลากลับมาจากป่า
ได้ใช้ไปทุกนะคุณพี่เนาะ
อ่า
อ๋อนึกว่ากล้วยจ่าย
โอ้ไม่ไม่ไอ
มาเซลฟี่
มาเซลฟี่พี่
แฟบ แฟบสบู่ยาสีฟัน ผงซักฟอก
อ่า ชุดหนึ่ง
โอเคถ่ายถ่ายได้พี่
ถ่ายแล้วถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิปนึกว่าถ่ายรูป โอเคขอบคุณครับ
หลังจากเมื่อวานพี่แจ๋ว ได้แจก ของใช้นะครับเพื่อนๆ แจกไม่เสร็จครับ วันนี้พี่แจ๋วก็จะเอาไปแจกเพิ่มอีกครับ ก็เอามาแจกเพิ่มเติมครับเมื่อวาน มืดก่อนครับแจกไม่ทันครับ
เออจะไม่ได้แปรงฟันสามวันแล้วพอดีเลย ไม่มีอดีวัน
ไม่ต้องแปลกันนี่
เออ
มัน
เออไม่ได้แปรงฟันสามวันแล้ว
ถึงขาวสะอาด ขอบคุณครับ
ย่าดีจริงๆเลย เปรียบค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนเงินเดือนก็น้อยนิด โอ้ย
มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีครับ
เออ
ท่านสนับสนุนนะครับ
เด็กต่อ
อันนี้ของจ่า
อะไรจ้ะ
อะไร
อะไรจ้ะนี่อะไรแล้ว
จมูก รับยาอยู่ตั้งแต่เช้า
ไปแจกต่อครับ เดี๋ยวไปแจก หมอต่อครับหมอปังครับ
แล้วนี่ยกอันตอนไหนมา
มู
จะหมดแล้ว เดี๋ยวเลย
เจียวเลยไหมครับหมู
แจ้งหน่อย บอก เดี๋ยว
ครับ
เจ้าเฮ็ดเอียง
อันเจียวแจกแจกเครื่อง
มัว
ครับแจกเครื่อง
แจกมัวไปแล้ว
ของใช้ก่อนครับหมดแล้วครับ
เดี๋ยวก็รัวบาทเดี๋ยวนี้ ไปดูเรื่อง
นี่ครับหมู
ขอบคุณครับ
หมอครับแจกหมอก่อนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มึงจังไปไหน ไปไหนไม่ใช่ขนมเลย เดี๋ยวพี่เอาขนมมาให้กิน มึงจัง อันนี้ของใช้ไม่ใช่ขนม ไปวิ่งเล่นก่อนไปเดี๋ยวพี่เอาขนมให้กิน โอเค
อะไร อะไร
ของแจก
ของแจก
นึกว่าอะไรมันก็ <laughs> แล้วก็ตกใจเลย
นี่ครับส่วนขนมนี้
ครับ
เมื่อวาน
เค้กกล้วย
ครับเค้กมินิครับ
เค้กมินิ
เมื่อวานแจ๋วมัวแต่แจก แจก
เครื่องใช้
เครื่องใช้เลยลืมแจกขนมครับ
โอเคครับ
วันนี้แจ๋วก็มาแจกใหม่ครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆก็ได้ กลับมาจากปฏิบัติภารกิจ พอดีครับก็เลยได้โอกาสแจกเลยครับ
กุศล
แจกกันทุกคนครับเพื่อนๆแม่แม่แม่เมื่อวานได้เอาอันนี้อันนี้แล้วนะแม่เนาะ
จับฉลาก นี่
เอาแล้ว
ไม่เสร็จเลย
ครับ อันนี้ แถวกัน โอเค
ครับครับ
อ๋อลืมสบู่ สบู่สบู่ไอ้
ไปแล้ว
ให้เราบอกอ๋อโอเคอันนั้นเนาะ
ได้ทุกคนนะครับ เพื่อนเราที่กลับจากป่านะครับก็ได้ไปเรียกมาเลย อาบาสของนู้น
เฮ้ย ครับ ครับ บ้าบ้า ครับ คิดว่าเอาขนมโอเค
อ่ะนะครับก็มีอยู่หกอย่างนะครับมีแปรงสีฟันยาสีฟันนะน้ำยาสระผมแล้วก็ผงซักฟอกนะครับสบู่ด้วยมีขนมอีก
ขนมแถมใช่ครับ
เอาเค้กเค้กมา
อ๋อพี่เอาไปเลย
เค้กอะไรกัน
อันนี้อันนี้
ครับผมขอบคุณครับอ้าวโอเคได้ครบทุกคนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเรา ไม่อยู่นะครับไปปฏิบัติภารกิจในป่าในเขาเพิ่งกลับมานะครับ
อ๋อคุณพี่ลืมเอาเค้กเมื่อวานเดี๋ยวลืมแจก
ครับ
แจกย้อนหลัง
มาบัสมาโอ้ มีแต่พี่ๆน้องๆของเรานะครับอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
อ้าว
ปิดภาพพี่เจ้า ขอบคุณมากนี่ Terima kasih.
ได้ใช้นะครับเวลาเข้าป่าเวลาเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขา เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็ยาสระผมนะครับเวลาเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขาได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับวันนี้ เดี๋ยวแจกให้หมดเลยให้หมดเลยรอเพื่อนเรากลับมานะครับ
ทุกคนเลยได้นะ
ได้ทุกคนนะครับ เมื่อวานได้สบู่เลยไหม
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวค่อยจับของขวัญตอนเย็นด้วย มีรอบหนึ่ง
ถ่ายมาถ่ายมา
นี่ครับผม
ขอบคุณครับผม โอ้โห ขอบคุณ เอ ซี ขอบคุณ เอ ซี แน่นอนเลย
ของเรานะครับเพิ่งมาจากเขา
เขาเขินครับเขาเขิน
ไอ้ยา
โอเคขอบคุณมากครับ ลืมมูเจ้าลืมแจกขนมเมื่อวานหมูลืมแจก <laughs> เจ้าไม่เอาอะไรแล้วก็หมู
เอซ่ามามา มา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้เขาเห็นพ่อเขาครับ น้องลิซ่า พี่ ลืมเค้กเมื่อวานแจกของใช้แล้วลืมเค้กคนคนละอันนะครับพี่
ยัง
นะ เจ้าลืมแจกแจกขนมเมื่อวาน แจกแต่ของใช้ลืมแจกขนมเลย
ไอ้ยะ
นี่ของผมให้หมูปังเลยนะ
โอ้ยแล้วหรือเปล่า
กลับไปเหนื่อย
เอาไปแล้วหรือเปล่า
ผมครับ
ครับ เยอะแยะที่เลยทุกคน แจกให้ทุกคนเลย
อย่าเอายาสีฟันไปกินนะ
ครับ
ขนมปังนะไม่ใช่ยา
เหนื่อยนะครับ
โอ้วันดีเลยมีเจ็บฟูใช่
พี่น้องเราเพิ่งกลับจากป่านะครับก็ไม่เป็นไรมาถึงก็ได้เลยนะครับ ผู้ใหญ่เดี๋ยวก็ได้ไปอาบน้ำนะครับพอดีเลยได้ทั้งแฟบสบู่นะครับได้ซักผ้าเลยซักผ้าอาบน้ำสระผมเรียบร้อยวันนี้หอมแน่นอนนะ มีแต่คนหอมๆนะครับใกล้เทศกาลปีใหม่ต้อง ทำความสะอาดตัวเองหน่อยหอมๆแน่นอนวันนี้ กันกันบอกเพื่อนมาเลยนะ กัน
มามา
มาเลยมาก็ได้สบู่ไปสระไปอาบน้ำ
ขอบคุณครับ
ปีใหม่
เมื่อ
แน่นอน
อ่ามาจากไหน ไม่ใส่ผ้าไม่เป็นไรให้เขาดูซิกแพคหน่อยว่า
เราตัดต่อได้
ขนาดไหน
กลับมาจากทำงานไม่เป็นไร
บอกว่าเดินมา
ครับ
ใครอีกคนหนึ่ง
ปูหมัด
เฮ้ยก็บอก
นั่น
มูมันไม่ใช่แค่ยัง
ครับสำหรับ แจกของวันนี้ก็ แจกทุกคนเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับเรียบร้อยอันนี้ก็ที่เหลือก็ เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ ล็อกที่ลาพักครับ เขากลับมาก็เพื่อนๆกลับมาก็ คอยแจกครับ
เดี๋ยวก็เอาให้เนาะ
ครับได้
นี่นะครับส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราก็ให้คนที่กลับบ้านนะครับเพื่อนๆของเราที่กลับบ้านแล้วยังไม่ได้นะครับเราก็ต้องเก็บไว้ให้เพื่อนๆกลับมาเดี๋ยวค่อยเอาให้นะครับสำหรับผ่านบ้านก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนพวกเรา ในการ ก็จะได้เอาไปใช้ในป่านะครับถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับเวลาเราเข้าป่าเข้า นะครับเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขาเราก็ได้สบู่พิซซ่าเนาะเอาไปใช้ไปอาบน้ำนะครับตามริมธารตามลำริมคลองประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับขอบคุณมากๆ
ส่วนแจ๋วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้สนับสนุน พวกเรา เดี๋ยวก็ขอให้ท่านมีความสุขกายสุขใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ
ครับผมผมทหารพรานสมไทยนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ส่งของกินของอะไรมาให้นะครับ หลายอย่างเลย พวกผมก็ได้ใช้จริง ๆ ครับผม ยิ่งเวลาไปป่าเนี่ย โดยเฉพาะของใช้เป็นยาสีฟันสบู่ผงซักฟอกอะไรเนี่ย เราได้ใช้จริง ๆ นะครับ มีประโยชน์มากเลย ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ที่คิดถึงคิดคิดถึงพวกผมนะครับ ขอให้ท่านและครอบครัว มีความสุขความเจริญนะครับ ผม คิดสิ่งดีๆ ขอให้สมหวังดังตั้งใจครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปเก็บไว้เพื่อนๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอตัวโอเค